สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ซอยสามัคคีธรรมนะครับ อยู่กับพี่ต่อนะครับ
ครับ
ซึ่ง <coughs> วันนี้นะครับเราก็มามอบเตียงนะครับ ซึ่งคนป่วยนะครับอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกของพี่ต่อนะครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างครับผม
ก็ดีใจครับที่ได้เป็นสะพานบุญ เตียงให้กับผู้ป่วย ซึ่งตาแกก็อายุเยอะแล้วก็เดินเหินไม่ค่อยสะดวก
ครับ
พอดีทางป้าพาขอมาผมเลยประสานเข้าทางชมรมขอทางชมรมอีกทีฮะก็ขอบคุณทางชมรมครับ
ครับผม
อ่ะป้าพาหนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือ ไม่รู้จะพูดยังไงชื่นใจ
ครับผมขอเชิญพี่ครับความรู้สึกตรงนี้ครับพี่ครับเชิญ
อ๋อก็ขอบคุณทางผู้ป่วยด้วยครับ สำหรับชมรมและทีมงานทุกท่านนะครับ ที่รีบให้การช่วยเหลือเข้ามาขอบคุณครับ
เชิญท่านผอครับ
ครับครับพี่น้องท่านใดที่อยู่ในเขตธนบุรีคลองสานจอมทองนะครับ ต้องการโลงเตียงแพมเพิร์สหรือของใช้สำหรับผู้ป่วยแล้วเด็กอ่อนแล้วก็ผู้ยากไร้นะครับ ติดต่อเราได้เลยครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับทำแล้วก็พูดพูดแล้วก็ทำครับ
เชิญครับคุณตีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมก็ตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญนะครับ ผมก็ดีใจครับที่ได้มามอบเตียงให้กับ ป้าครับ
ครับก็เป็นคำพูดครับจากพี่น้องเราแล้วก็นะครับผู้ประสานงานครับพี่ต่อนะครับ ซึ่งเป็น จะเปรียบเหมือนหนึ่งในทีมงานก็ว่าได้ครับคอยหาทั้งอุปกรณ์เข้าทางชมรม แล้วก็ครับนำออกไปดูแลพี่น้องที่เขาต้องการ ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสครับกับของคุณป้าพาครับที่มีความประสงค์ต้องใช้ วันนี้เราไม่ได้มีมาเตียงเดียวพี่ต่อเรามีเพื่อนมาด้วยใช่ไหมครับเรามีเพื่อนมาด้วย ครับนี่ก็เป็นนะครับเป็นคำพูดของนะครับ พี่ต่อแล้วก็ป้าพาแล้วก็ทีมงานพวกเราครับก็ขอฝากไว้ครับกับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนยากไร้ครับมีสิ่งใดครับที่เป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่ไม่ใช้แล้วครับนำให้เราครับเพื่อมาซ่อมบำรุงครับแล้วเราจะได้นำไปนะครับให้คนอื่นที่มีความประสงค์ต้องใช้ครับนำไปมอบให้ใช้ต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อของชมรมนะครับร่วมกันครับ ทุกบาททุกสตางค์ของการ สนับสนุนการซื้อเสื้อครับเรานำมาครับซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้แก่ชมรมครับแล้วก็ขอฝากครับทางด้านผู้เสียชีวิตนะครับใครไม่มีโลงศพนะครับหรือไม่มีรถรับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือไม่มีเงินสวดนะครับทางชมรมยินดีครับที่จะเข้าไปเป็นสะพานบุญให้ครับเพียงแค่ท่าน inbox เข้าไปครับที่เพจชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ครับเราก็ได้จะพบกันครับและดูการทำงานของเราครับและขอฝากเรื่องครับถ้าทีมงานท่านใดจิตอาสาท่านใดครับของชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้เรียกเก็บผลประโยชน์หรือทรัพย์สินของพี่น้องให้แจ้งไปยังชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ครับท่านประธานคุณเอกชัยแซ่เจียวครับจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับผู้ที่ไม่ ดีต่อชมรมครับวันนี้พวกเราขอกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีหลายเคสกันมากวันนี้มีทั้งบางมดมีทั้งสุขสวัสดิ์นะครับวันนี้เราไปกันหลายเคสมากครับชมรมเราไม่เลือกนะครับเราไปทั่วประเทศไทยแต่ที่เราต้องยืนหยัดที่เขตธนบุรีคลองสานและจอมทองเพราะพวกเราเกิดตรงนี้นะครับยังไงขอฝากด้วยครับกับพี่น้องวันนี้ขอกราบลาก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ